แคมุนทำอะไรอ่ะ
ดูกระเป๋า <laughs> คือวันนี้มาส่งพิมพ์เดินเที่ยวกับเพื่อนเราก็รอใช่ป่ะเราก็ว่างที่สยามแล้วเราอยู่สยามพารากอนแล้วเราก็เลยเดินผ่านบูธนี้แล้วเราเห็นกระเป๋ามันสวยเราก็เลยแวะดู ยี่ห้อแจม ใช่ไหม
รู้จักไม่เห็น
ไม่รู้จักแต่มันไม่เป็นไรไม่รู้จักก็ได้แต่ว่ามันสวยเห็นไหมเนี่ย
ไหนเท่าไหร่
ใบละ 3,300 สวยมากเลยอ่ะดูดิ ชอบน่ารักไหม คืออยากได้สีนี้แต่กลัวมันเลอะง่ายแต่ทีนี้มันสีที่เข้มขึ้นมามันจะเป็นสีน้ำตาลพอสีน้ำตาลจะไม่น่าจะเข้ากันเนอะ
มันไม่สวยเท่าสีอ่อนนะคุณแม่
สีอ่อนสวยกว่า มีทรงอื่นด้วยนี่ไง ไม่มันมีแค่นี้มันมีรุ่นเนี้ยมีแค่สีถามน้องแล้วถ้าสีดำอ่ะมันก็จะเป็น รุ่นอื่นไงเข้าใจเปล่าแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นทรงวัยรุ่นใส่ไม่ได้ เนี่ยน่ารักเนาะ
ถ้าเป็นยี่ห้อวัยรุ่นเหรอแคมุน
ใช่ให้น้องพิมพ์หิ้วได้นะแบบเนี้ย ใช่ มันก็ไม่
จริงก็มีอ่ะ
เนี่ยอันนี้ 2,700 อันนี้น้องพิมพ์หิ้ว อันนี้แม่หิ้วไม่ได้
ไม่ได้มันเลอะอ่ะ
มันเลอะ <laughs> มันใส่อะไรได้อะแบบเนี้ย
ใส่โทรศัพท์ได้หนึ่งเครื่องจบ
อ๋อมันเป็นเปิดแบบนี้ป่ะป๊า แล้วก็ใส่แบบโทรศัพท์กับลิปสติก แค่นี้เหมาะกับพิมพ์มันไม่ชอบอะเนี่ยดูดิ ไม่ชอบอ่ะจริงๆชอบสีนี้นะสีเนี้ยสวย สีเนี้ยสวยแต่ว่า
สีไม่เหมือนกับไอ้ใบนั้นนะ
ไม่เหมือนนี่ไงคนละสีกัน สีเนี้ยโอเคแต่ว่าเราอยากได้ทรงนั้น
ไหนหมุนมาสิ
เนาะสีเนี้ยโอเคแต่ว่ามัน ไม่ได
แล้วแบบอื่นมีไหม
้ ไม่มีมีแค่นี้ มีแค่นี้อุ้ยเนี่ยน่ารักนะให้น้องพิมพ์สะพายได้แต่เขาไม่รู้เขาชอบหรือเปล่า คือกระเป๋าที่แม่สะพายอยู่มันเก่าเยินมากแล้วต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ มันขาดด้วย
นี่เอาเป็นเนียม
ไม่เอาหรอกเอาแบบนี้แหละ ไม่ใช้แล้ว
สวยดีสวยดีใช่ไหม
เอาใบนี้ ตกลงเอาใบนี้นะคะ
ไหนเปิดข้างในมีช่องไหมคะ
ไม่มีอ๋อมีนะอันนี้ราคา 3,300 นะเขาใส่นี้ไว้มันก็จะมีช่องเล็กตรงนี้ แล้วก็มีช่องซิป มีช่องซิปอันหนึ่งแล้วก็เป็นช่องใหญ่อย่างนี้
ไม่อยู่ของยากแล้วมันไม่สามารถปิดสนิทได้ใช่ไหม
ไม่ยากนี่ไง มันปิดจะไม่สนิทปกติเราไม่ปิดกระเป๋าอยู่แล้วดูดิเราไม่ชอบปิดกระเป๋า
ใช่ อ๋อมีอีกรุ่นหนึ่งคุณแม่
จึ๊บ เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอ๋อมันรูด
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รูด อันนี้มันคือชื่อยี่ห้ออะไรอ่ะ อ๋อมูว่าไม่ใช่แจมแล้วแจมมันชื่อร้าน
ฮะ
อ๋อ ยี่ห้อมูว่า นี่ไงถ้าเราไม่รูดมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเรารูดมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อไม่รูดก็ได้นะ
รูดก็ได้ไม่รูดก็ได้
ป้าหน่อย นี่แบรนด์ไทยป่ะครับ
นำเข้าจากจีนอุ้ยน่ารักนะดูดิ โอเคค่ะเอาใบนี้แหละมันเป็นหนังแท้ อันนี้
อ๋อก็ใช้พวกไอเนี่ยที่ปลาเช็ดเบาะรถอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่สีเงินไม่เอาอ่ะ
ถ้าสีนั้นสวยสุดละ
สีเรียบร้อยแล้วราคากระเป๋า 3,300 แล้วเราก็ใช้บัตร M Card ลดเอาคะแนนแลกลดแล้วก็คือหน้าบัตร M อ่ะลดได้ 5% อยู่แล้วแล้วก็มีคะแนนแลกแล้วก็ใช้บัตรเครดิตแบงก์กรุงเทพ on top อีกเหลือ 2,500 อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินข้างล่างกันนะคะ โอเคอ่ะ โอ้กินอะไรดีอ่ะ งื้อคนเยอะเราว่านะกินคนเยอะๆแบบเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักอ่ะเราจะยอมแพ้ใช่ป่ะป๊าป๊าแล้วเราก็จะไปกินร้านที่คนน้อยๆอยู่ตรงริมๆอะไรอย่างงี้ อีทด่วนอาจารย์ เดี๋ยวนะคะแน่น
เนี่ยเจ๊แดงไหมคุณแม่ไม่เคยกินเลย
ไหน เจ๊แดงไหนอ่ะอ๋อแด
ไม่ต้องไปกินถึงสามย่าน
งแดงสามย่านใช่ไหมคอหมูย่างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
นะ นี่นะเบา
โอเคได้แล้วป๊าป๊าไปหาโต๊ะนั่งได้แล้วเดี๋ยวเราจะสั่งก็คือสั่งเนี่ยเมนูก็ประมาณนี้ จะมีของหมูย่างมีหมูมีไก่ทอด มีส้มตำต่างๆมีลาบน้ำตกอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะสั่งนิดหน่อย ส้มตำสั่งได้เลยปะคะ
ออเดอร์ได้ค่ะหลังสั่งออเดอร์รอ10 นาทีนะคะ
ได้ค่ะเอาคอหมูย่าง ชุดเล็กค่ะ แล้วก็เอาส้มตำไทยไข่เค็มก็คือชื่อร้านว่าเจ๊แดงสามย่านก็คือร้านเนี้ยมันเป็นร้านคอหมูย่างดังอยู่สามย่านใช่ป่ะแล้วมาเปิดร้านอยู่ในพารากอนก็คือขายคอหมูย่างดังมากแล้วก็มีพวกส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอดลาบนู่นนี่นั่นยำต่างๆทั้งหมดนี้ราคา359 บาทส้มตำไทยไข่เค็ม105 บาทลาบหมู105คอหมูย่าง149
ๆโอ้ ไม่แพงจังเลยอ่ะ
อุ้ยข้าวเหนียวร้อนจี่มาก ข้าวเหนียวร้อนจี่มากอ่ะป้าชิมเลยจิ้มแจ่ว
รอน้ำจิ้ม
โอ้ยร้อนมาก เราเทข้าวเหนียวออกมาเลยนะมันร้อนแบบสุดขีดมากเลยอ่ะ
อืม
เป็นยังไง
มีความแตกต่างจากคอหมูย่างร้านอื่น
คือ
ไม่มันนุ่ม
ไม่มัน
หอม ถือว่าอร่อยเลย
ไออันนี้ที่อยู่ยิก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 ข้างนอกคืออะไรอ่ะข้าวคั่วป่ะไม่ใช่
งา งา ฮะ
ข้าวคั่ว
เหรอ
ไม่น่าใช่งานะ ข้าวคั่ว อร่อยจริงด้วยอ่ะ อร่อยจริงด้วยอ่ะ
เพื่อของป้าใช่ไหม
แต่เรา ไม่ได้ <laughs> ต้องพูดเอาใจปลาไว้ก่อน
ฮะของป้า งั้นป้าทำขายได้นี่
ของป้าอร่อยจริงนะที่ป้าทำอ่ะอร่อยจริงแต่ว่ามันรสชาติคนละแบบอ่ะของป้าไม่ได้ใส่ข้าวคั่วอันนี้มันจะออกแบบ ออกหวานเนาะ
ของหวาน
คือเราไม่จิ้มน้ำจิ้มนะเราคือว่ามันออกหวานแต่ว่าอร่อย แต่ลาบเป็นไง
แต่ป้าว่าแพงไปนะ
แพงไป <laughs> แล้วปาว่าน่าจะเท่าไหร่อ่ะ100แต่150มันเป็นหมู
95
เหรอ
เออหวานติดหวานเลย
ติดหวานหมูอ่ะตัวหมูหวาน
อืม
ลาบก็อร่อยแต่เฉยๆเหมือนทั่วไปเดี๋ยวกินส้มตำก่อน
มันคือลาบเหรอแคมุน
อันนี้ ทำไมอ่ะ
มันคือหมูสับราดน้ำมะนาวอะไรเงี้ย
ไม่ใช่มันคือลาบ เราสั่งตำไข่เค็มแต่มันโนไข่เค็มทำยังไงดีอ่ะ ตำไข่เค็มกับตำธรรมดาราคาเท่ากันปะ
ไม่เข้าเลย
ฮะ ผมบอกน้องก่อนเราสั่งตำไข่เค็มมันไม่มีไข่เค็มอ่ะ ได้มาแล้วไข่เค็มคือน้องลืมใส่ให้ก่อนอื่นเราก็เอาไข่มาบี้บี้อย่างนี้ก่อนคือป้าชอบกินตำไข่เค็มใช่ไหม เอามาบี้บี้บี้คลุกให้มันข้นๆอย่างนี้ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะจะชิมก่อนว่าเป็นอย่างไรส้มตำของเราอ่ะหน้าตาอาจจะแปลกนิดนึงท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจมันจะเป็นตำไข่เค็มหรือไม่ก็ตำไทยที่เรากินไม่ใส่พริก <laughs> ไม่ใส่กระเทียมแล้วก็ลาบหมูไม่พริกไม่เครื่องในไม่หนังถ้าไม่หอมใหญ่ได้ไม่หอมแดงได้ด้วยก็จะสั่งแต่แบบเกรงใจแล้วใส่มาให้มันเป็นสีสัน ก็อร่อยในแบบที่ แม่ชอบเพราะมันหวาน มันติดหวานแล้วว่ามันติดหวานทุกอย่าง
กี่คะแนนครับคอหมูย่างก่อน
ข้าวหมูย่างให้8
แล้วของปลา
ก็อร่อยให้10ชอบกินของปลามาก
แล้วส้มตำกับลาบอ่ะ
ธรรมดาเอา8หมดเลยแล้วกันให้8หมดเลยก็คือแบบก็อร่อยอร่อยแบบมาตรฐานที่คนที่อร่อยอ่ะ ไม่ได้แบบว่าแตกต่างมากแต่พอหมูก็แตกต่างนะให้ 8.5 แล้วกันพอหมู ของปลาให้10นะที่ปลาทำอ่ะ เรียบค่ะที่อร่อยเด่นแล้วเราคิดว่าแบบ ดีงามคือข้าวเหนียวเขานุ่มนุ่มแล้วแบบมันดีมันไม่แบบเหนียวติดเกินอะไรเงี้ยคือข้าวเหนียวดีมากเลยอ่ะข้าวเหนียวนุ่มกำลังดีข้าวหมูก็โอเคแต่เราว่ามันติดหวานไปหน่อยส้มตำหวานมาก ลาบก็โอเคเฉยๆนะก็ลองมากินดูก็ได้คือตัวคอหมูอ่ะมันจะเป็นแบบมีข้าวคั่วคลุกๆปิดๆอยู่ด้วยไงมันก็ผิวมันก็จะมีกรุบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะก็ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าคนเยอะมากเลยดูดิแบบรอบตัวคือมันว้าวุ่นเสียงดังคนเยอะบีซี่เราไม่ชอบแบบเนี้ยเราปวดหัวมากแก่แล้วไงขอกลับบ้านไปอยู่สงบสงบของเรานะแล้วก็น้องพิมพ์เขายังเดินเล่นกับเพื่อนอยู่ก็ให้เขาเดินเล่นไปปกติเนี่ย ถ้าเขากลับเองอ่ะเขาก็จะนั่งรถ BTS ไปลงลาดพร้าวหรือลงตรงไหนแล้วเราก็ไปตามเก็บเขาที่ตามสถานีรถ BTS ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็มากับเพื่อนนะแล้วเขาเพื่อนเขานำทางกลับบ้านเราไปเองเลยแม่ขับไปถึงเขากลับไปบ้านแล้วเขาไป นั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกก็ดีเป็นการฝึกใช้ชีวิตไม่รู้วันนี้จะให้เขานั่ง BTS แล้วต่อวินไปถึงบ้านเลยป่ะป๊าเนาะ
ลองดู
ลองดูโอเคงั้นเดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะไม่ไหวค่ะคนเยอะมากบ๊ายบาย โอ้ยเหงื่อแตก